สวัสดีครับ วันนี้เรามาขายกระป๋องกันนะครับ ขายกระป๋องนะครับ กระป๋องเครื่องดื่มนะครับ นี่ครับกระป๋อง
บอกไปได้ผมมาช่วงหลังอีกได้ ทำไมมันเต็ม
หนึ่งร้อยกระป๋องนะครับ ได้สิบห้าเชคเกลนะครับ หนึ่งร้อยป๋องสิบห้าเชคเกล
ไอ้นี่ ถุงหนึ่งนี่ร้อยหนึ่งนี่นี่
เปิดดับ นี่ครับของบ่าวชัยภูมิครับ ได้ สิบถุงครับ ได้ร้อยห้าสิบเช็คนะครับ ตีเป็นเงินไทยบ้านเราก็ พันห้าร้อยครับพันห้าร้อยบาทแล้วครับนี่ นี่ครับกระป๋องนะครับ กระป๋องมีค่าครับ เท่ากับ สี่กระป๋องนี่ได้สิบบาทไทยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน
นะครับ เก็บขายครับเวลาว่างครับ
ถุงหนึ่งมีร้อยฟอง
ถุงบรรจุไปหนึ่งร้อยป๋องนะครับ ครับเราขึ้นรถไปเลยนะครับ ถุงละสิบห้าเชคเกลนะครับ ถือว่าราคาดีครับ
อีกก็ทีนึงสิ
ดีกว่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวเต็มเลยครับ
ผู้ใดว่าว่าเราผู้ใดว่าเราตายมาตะกี้ ผู้ใดว่าเราตายมาตะกี้ รับซื้อของ รับซื้อของคนไทยครับเบิ้งเขา ครับ
เยอะ
คนรถเก่งกันน้อย
แต่ก่อนชี้รถเก๋งครับเดี๋ยวนี้เราออกกระบะเราเลย รวยบ่รวยครับ
อีกคันหนึ่งนี่ดิ คันหนักอีกคันหนึ่งนี่แหละ
มีต่อพ่วงเลยนะครับ ขอให้เปิดเด็กทวง
มาแล้วมาแล้ว ยี่สิบห้าถุง
ฮะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถุง
ยี่ห้า
พอมันจะไล่ ยี่สิบห้าถุงครับ คุณดูกัน
อันนี้เปิ้ลยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าถุง
ยี่สิบห้าถุง
ถุงไหนมีลิโออ่ะ นั่นละผลงานผมล้วนๆ ตั้ง
นี่ครับ รับเงินครับรับทรัพย์กันวันนี้ <laughs> รับทรัพย์ตอนเย็นนะครับ แล้วเสียไปเบิดว่านี่ เรายิงกี่ถุง ยิงเก็บประสงค์ห้า
เอาสิบห้าเลยเจ้าเป็นไรกัน
สิบสิบสอง
รวมกันเลยสิบห้า แล้วให้แล้วค่อยไปแบ่งตังกันเอา
ไปแบ่งเงินเนาะ สิบสองถุง นี่พอแย้มมาอีกแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับ มีแต่คนเก็บขยะขายวันนี้
เบิดบ่นี่
เดี๋ยวเราสิมาเอาอีกอยู่ว่าขันมาเบิดนะ
พอแล้วสิมาอีกอยู่
มาตั้งยาน นะครับยัด อัดเต็ม ไปเลย ปาดขอให้เปิ้นหลายกระมูเจ้า
เพียงจะมาหาถุง มามายังไม่หอดปีนะ เพียงจะมาหาถุง
กินหลายกระมู
มายังไม่หอดปี
กินหลายกระมูแล้ว
ขายฟองเบียร์เรากินเบียร์ครับ ไอวีมันมีแผนอะไรวะ อะไรทุกอย่างวะ
รับซับกันรับซับกัน
หรือต้องหลายอย่างเลยวะ เราจะมาอีกอยู่ เลี้ยงอยู่ฟัง พอเราจะมาอีกอยู่เราจะมาอีกอยู่เดี๋ยวถามก่อน
เดี๋ยวค่อยย้อนให้เต็มให้มันเต็มอีกกันให้มันเต็มอีกกัน
เออจะบอกแล้วก็จะมาอีกอยู่เอาเราจอง รู้เลยสิบสิบห้าบอก ขายเลยพี่ เขาไม่ได้เหยียบ
หนีก็จ้องไว้ตัว
เฮ้ยไม่เหยียบเขาไม่เหยียบเลยไอ้ที่นั่นพวกกันอยู่นะพี่เนาะป๊อกป๊อกอยู่ตรงนี้ ครับ นั่นเพิ่นได้เงินยัง
เปิดได้บาท จะได้บาท
เออเอามาไอ้พันบ้างนะ เอออันนี้อะไรก็เดี๋ยว
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ตีเป็นเลขกลมๆเงินไทยนะครับประมาณ สี่พันกว่าบาทครับตีเลขกลมๆ กินเบียร์หกเดือน ไม่ว่าปีได้เงินขายเบียร์ได้ขายป๊อกเบียร์ได้เงินสี่พันเนาะโอ้
ไก่กระป๋องเบียร์ครับเด็กเงินสี่พัน
ยง่ายโอ้ย
เดนอนเหรอวะ
ตีเลขกลมๆครับตีเลขกลมๆให้
ไปเหรียญเลยถุงเจ้า
เออ
ฮะ
เจ็ดเจ็ด
สิบเจ็ดถุง
นะ
อ่า
เรื่องจริงมันเท่าไหร่เราเลย
ขายปองเบียร์แป๊บเดียวครับได้เงินสี่พัน นี่ครับหนึ่งถุงสิบห้าเช็คนะครับตีเป็นเงินไทยบ้านเราก็เกือบร้อยห้าสิบครับ
ตัวตีเลขกลมๆให้
ตีเป็นเลขกลมๆก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อหนึ่งถุงครับหนึ่งถุงมีหนึ่งร้อยกระป๋องนะครับ
ไง
หนึ่งร้อยกระป๋อง
โตเท่าไหร่กันไอ้เอา เท่าไหร่ ลอย เฮ้ยถุงถุงนาขาซีฟอง ถุงนาขาซีฟอง นับ ผมนี่ก็โอ้ยเขาเดินแล้วแต่เพื่อนเพื่อนมียัดจ้ำเดียวแล้ว
มีอันไอ้เปิ่นแค่นี้เปิ่นนำได้หลายกว่านี้อีก
บอลให้เขาเปิดยัดกัน
ร้อยหนึ่ง
โอ้ยแต่เปิดเกินจะฟิว เปิดโอ้มีน้ำเกินนะโอ้มีลอยนะ
ไอ้เปิ่นยัดเต็มอย่างเดียวเว้ย
ใจอย่างเดียวไว้ อันน้ำให้เปิ้ล ว่าอันน้ำสามสิบกว่านี้
โอ้ยยัดโอ้ยยัดเป็นอันนี้เลย
ลอยไหนลอยไหน เอาหา
โอ้ยัดมาเบิดแล้วครับ
สามสิบกว่าอยู่นะสี่สิบ
เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งครับนี่
ถุงละร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอีกรอบนึง เมื่อนี้แหละเมื่อนี้แหละ
เจ็ดคูณสิบห้า
ได้กลับมาอีกรอบนึงครับ ได้ไหม
สองห้า
เอ
สองพันห้า
อ สองพันห้าร้อยบาทไทย
จักจักถุง
สิบเจ็ดถุง
สิบเจ็ดถุง
เจ็ดถุงครับ
กินกินเบียร์หน่อยของมูครับรอรอเก็บของมู
โอ้หลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้ว
ห้าสิบห้ามาใส่หัว
กับของผมทีมผู้มองนะที่มองนะ
เอามาร่วมกัน
<laughs>
เอาหน้าหมด
เอาไปทำอะไร
เออเราสิมาอยู่เราสิมาอยู่ ตัวดาตัวดาตัวดา
เดี๋ยวกลับมาอีกครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบ
จักสี่สามรอบหมดแล้วครับเบื้องเลยล่ะ อันนี้เฉพาะจุดเดียวนะครับนี่จุดเดียว อยู่นี่มีสี่จุดจุดหนึ่ง
เรื่องเรื่องอีกเรื่องเรื่องอีกยักษ์หลายเนี่ย
จุดสองจุดสามเพื่อนข้างหลังอีก